สวัสดีค่ะ เจอกับ khun pink Japan อีกแล้วนะคะ มื้อนี้มีหยัง <laughs> ตำแครอทคือเก่าค่ะ ทุกๆคน ตำแครอทแล้วก็ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ ไก่ต้มน้ำปลากับไข่ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันค่ะ คุณพิง สิบินกลับเมืองไทยค่ะเทื่อหน้าคือบ่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเลยนะคะ แล้วก็จะมีผักผักก็ไม่เยอะค่ะ จะมีกระเจี๊ยบมีนู่นมีนี่เหมือนเดิมอะค่ะ มีกระเพาะผักเมืองนอกไม่แบบหน้าหนาวไม่ค่อยมีผักนะคะ แล้วก็ว่าจะกิน ข้าวพร้อมนำ โอเบนโตะของประเทศญี่ปุ่นจำมีอะไรมั่งคือบ้านเขานี่ครบแบบว่า กินแบบให้เขาครบห้าหมู่เลยหมวดห้าหมู่นะคะก็จะมีข้าวก็จะมี potato fry ทอดมันนั่นแหละธรรมดาไข่ แล้วก็ปลา ไอ้ คืออะไรอย่างอะ แล้วก็จะมี เนี่ยค่ะ ลูกชิ้นปลา แล้วก็จะมีปลา แล้วก็จะมี ทอดอะไรยังไม่ทราบเพราะว่าคุณพิงไม่ทานนะคะแล้วก็จะมี เครื่องเคียงของเขาก็จะเป็น พวกผักดอง ค่ะก็จะมีเขามีไข่มีเนี่ยคือครบห้าหมู่ของเขานะคะ แต่คุณพิงสิกินเบิร์ดบอกกับบ่ฮู้กันนะคะ ก็สิอยากใส่มือจกกินก็ตำบักหุ่ง ขอโทษหลายๆเลยค่ะ <laughs> ยังบ่ได้หายป่วยดีหลีหรอกระดอกกระเดีย ไอ้ไก่ต้มน้ำปลา ค่ะ มันก็บ่ใส่มือก็สิบ่แซ่บคือเก่าอะเนาะ มีปลาแดกตอนน้ำด้วยค่ะมามาอิตาดากิมาส มีเพื่อนเป็นเพื่อนรักมากชื่อคุณสองนะคะคุณสองบอกว่า ไอ้เพื่อนมึงต้องพูดไอ้ภาษาญี่ปุ่นวันละคำและทุกคนบางครั้งอ่ะเขาอยากจะเรียนรู้ก็คือคุณพิงก็เลย เอาตามคุณสองนะคะ อิตาดากิมาคือ ขออนุญาตทานนะคะอิตาดากิมา ขอกินข้าวด้วยค่ะเด้อประมาณนั้นค่ะมา จริงๆมันก็ต้องใส่มือแหละ ต้องใส่มือ พูดละต้องใส่มือ โอ้ย คุณพิงยังไม่ได้หายปวดดีนะคะ ไก่ต้มน้ำปลาเป็นอกไก่ต้มน้ำปลานะคะทุกคน แซ่บ คือ เอาตามสูตรใน YouTube นะคะ เมื่อเช้าก็ได้คุยกับคุณปุ้ยโนเวสเตชัน คุณปุ้ยบอกว่า เราอยากกินด้วยกันเด้ มา สิกินให้เบิ่งนี่ มีปลาแดกตอนนำ มาเด้อปุ้ยเด้อ กระเจี๊ยบสดค่ะ อ่ะ ไก่ต้มน้ำปลา สิได้กินข้าวได้บ่เนาะ ทั้งขนมจีนทั้งแบบ ข้าวสิได้กินได้บ่ เอามา ต่อกันค่ะ โอ้ย เผ็ดมากค่ะ เผ็ดมาแล้วค่ะ ตำมั่ว ตำซั่ว ตำไอ้บักแครอท โห ตำแครอท แซ่บขนาด เผ็ด หนังไก่ค่ะ บ้าด เผ็ดค่ะ เผ็ด แต่ตำทุกเทื่อกับเผ็ดทุกเทื่อแล้วค่ะ แต่มื้อนี้มันเผ็ดแฮง มันแซ่บมันเผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ อ้าว มันว่าบางอีกเนาะ เป็นสร้างเป็น <laughs> เห็นไก่กับไข่แล้ว พี่น้องว่าจั่งใด เบรกแป๊บนึง เผ็ด ขั้นหนึ่งค่ะ เผ็ด โอ้ ไก่ต้มน้ำปลา เผ็ดตายบ่เรื่องอีหลี แซ่บเบิดแล้วบ่หมากมะระ ยังอยู่ ยังอยู่ ขมๆ ครับ มา ต่อค่ะ มันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ มักทรมานเจ้าของก็บ่แม่นเด้อค่ะ ไก่นึ่งต้มปลาแซ่บ บางช่วงอาหารญี่ปุ่นคือสิบ่ได้กินแล้วล่ะพี่น้อง เอาตะเกียบออกก่อนสิ ไปแดกเป็นตอนเลยพี่น้อง ทุกๆ คนครับ ปลาร้าเป็นตอนค่ะ คำว่าตอนนั่นคือเป็นตัวนะคะ ภาษาอีสาน เอาไว้ มื้อนี้ก็ตามใจเพื่อนสองนะคะ ภาษาญี่ปุ่นวันละคำเพื่อน ว่าซั่นเพื่อนสองบอก ก็นั่นแหละ อิตาดากิมัสคือรับประทานแล้วนะคะ โออิชิคืออร่อยนะคะ อ่ะ เป็นไรลูก ลูกสาวอยู่ข้างล่าง อ้าว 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 เป็นยังไงเนี่ย ดีจัง เป็นไงลูก เป็นไง แล้วก็สิจะกินความเผ็ดนะ เผ็ดอีหลี เพื่อนสองก็บอกภาษาไทยมาละภาษาญี่ปุ่นมาละคำไข่เขาเรียกทามังโงะ <laughs> ค่ะทามังโงะนะคะทามังโงะแปลว่าไข่ ไก่นั่นก็ chicken ก็คือแบบ ภาษาอังกฤษภาษาอย่าง chicken อยู่ค่ะ ก็ขอบคุณ เพื่อนขอบใจหลายๆสองเพื่อนยาก ให้แบบ พยายาม ทุกคนก็น่ารักเพื่อนคุณพิมพ์น่ารักทุกคนนะคะ ว้ายเผ็ด ไม่เผ็ดแห้งเลย อืม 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 ทามังโงะคือไข่ <laughs> สอง มึงหูบ่ อืม โอ้มันก็เผ็ดแห้งค่ะ หรือว่ายังมาหายป่วยเนาะ ไก่เรียกชิคเก้น เผ็ด เผ็ดเลยค่ะเผ็ดภาษาญี่ปุ่นคาไล เผ็ดแห้ง ก็จะไม่ได้กินไอ้ อาหารญี่ปุ่นละ เผ็ดแห้ง ตำหัวสิเบิดแล้วค่ะ เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย ไก่ต้มน้ำปลาก็แซ่บแซ่บ แซ่บขนาดค่ะ ว่าไปแล้วนิดนึงก็จะหมดแล้วเด้ อีกนิดนึงก็หมดแล้วค่ะ ก็คืออาหารญี่ปุ่นคือสิบ่ได้กินแล้วเนาะมื้อนี้เนาะกินอาหารลาวเฮาล่ะ ปลาแดก โอ้ยเผ็ด กระเจี๊ยบค่ะ แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ปลาแดกค่ะปลาแดก ปลาแดกก็คือปลาร้านะคะ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า fish แดกตวง <laughs> เผ็ด ที่กินแล้วพ่ออร่อยนะคะ เผ็ดก็อร่อยนะคะ
ちょっと開けていい？
大丈夫です。お母さんどうぞ。うん。うん。お母さんเข้ามาค่ะ เผ็ดมากเลย辛い。お母さんこんにちは。お母さんこんにちは。
こんにちは。
はい。こんにちは。
何してますか？
何してますかคือทำอะไรกันอยู่คะประมาณนั้นอ่ะ ก็มาดูคุณพิงทานส้มตำตำแครอท เพชรตายบนเหลืองเนาะค่ะ เบิดคำสิว่าเพชร มาต่อ ถ้าบ่เผ็ดกับบ่แซ่บ ถ้าบ่แซ่บกับบ่เผ็ด
これ待っていこうか。リンが出たみたい。
うん。はい、だいぶ。お母さんバイバイは。
はい、行ってきます。
はい。お母さんバイバイは。
水飲みに行ってるからね。
バイバイ、お母さんバイバイ。
はい、バイバイ。
バイバイ。 <laughs> ありがとうございます。แปลว่าขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวปิดบ้านก่อนนะคะ เออ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ชมคลิปของคุณพิงค์พากินพาเที่ยว ตำฮุงเบิร์ดค่ะ เบิร์ดอยู่ ขนมจีนเบิร์ดแต่ว่า อาหารญี่ปุ่นบ่ได้กินเพราะว่า เขากิน ตำแครอทกับขนมจีนกับ ไก่ต้มน้ำปลาไงคะทุกคน มันก็เลยคือแบบ กินบ่ได้หลายค่ะ แต่ก็ยังอ้วนเอาอ้วนเอา ค่ะ โอ้ยเผ็ดเผ็ดถ่ายเบอร์เหลืองของแท้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ชมคลิปคุณพิงค์จนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ให้ได้ด้วยค่ะ คุณพิงค์ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะ จากที่ไม่สบาย ขอบคุณมากค่ะ ที่ทุกคนเป็นห่วงนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ แข็งแรง strong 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 ขอบคุณค่ะ